สวัสดีครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูกับเจ้าตัวหน้าจอนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นหน้าจอขนาด 12.3 นิ้วนะครับ ต้องบอกเลยครับว่าหน้าจอขนาดใหม่เนี่ยโอ้โหความกว้างนี่ สะใจมากๆเลยนะฮะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยนะครับก็ยังคงรักษาความปลอดภัยไว้นะฮะเรื่องของ ไม่สามารถเล่นวิดีโอนะครับ หรือว่าดูนะครับวิดีโอออนไลน์ผ่านหน้าจอได้นะครับโตโยต้าก็ยังรักษาความปลอดภัยตรงนี้ไว้อยู่นะฮะ แต่ถ้าใครอยากจะไป ให้ทำให้มันดูได้นะครับปก็ อาจจะไม่แนะนำนะเพราะว่าการ warranty ของตัววิทยุเนี่ยก็อาจจะขาดลงนะครับผม มาดูฟังก์ชันกัน นะครับว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ อาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดเยอะมากนะครับ แต่เดี๋ยวจะพาไปดูกับทุกฟังก์ชันเลยนะฮะอันดับแรกครับที่เราเห็นด้านหน้านี้เลยนะก็คือเรื่องของ เขาเรียกว่า Navigator นั่นเองนะครับ ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยทาง Camry นะครับทาง Toyota เนี่ยก็ได้มีการ ใส่ฟังก์ชันนะครับ Navigator มาให้แล้วนะฮะทุกรุ่นเลยนะครับ ซึ่งตัวนี้มักอยู่ในรุ่นเริ่มต้นหรือว่ารุ่น HEV Smart นะครับผม จอขนาด 12.3 นิ้วเนี่ยก็ให้มาตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นแล้วนะครับ แล้วก็ตัว Navigator เนี่ยนะครับต้องมีการอัปเดตนะครับทุกๆ 2 ปีนะครับ กับทางศูนย์โตโยต้าใกล้บ้านของท่านนะครับผม เดี๋ยวบักจะพาไปเปลี่ยนภาษากันก่อนนะครับ ก่อนอื่นนะฮะให้ดูสัญลักษณ์ตัวนี้ก่อนนะครับนี่อันนี้เป็นรูปเนนะครับ อันนี้ เป็นเรื่องการเล่นเพลงนะครับ พวก FM AM นะครับบลูทูธต่างๆนะฮะ อันนี้ก็การรับโทรศัพท์นะครับ เมื่อต่อบลูทูธแล้ว อันนี้ก็เป็นการเซตค่ารถยนต์ครับ รถเนี่ยสามารถที่จะเซตค่าได้นะครับ อย่างเช่น ดับเครื่อง เปิดประตูปลดล็อกประตูนะครับ หรือว่าขับไปเนี่ย แล้วก็ระบบ ล็อกให้ประตูให้อัตโนมัตินะครับ หรือ Speed Auto Door Lock นั่นเองนะฮะ นี่ก็สามารถเซตค่าได้นะครับ จากรูปตรงนี้นะฮะแต่ว่าจะพามาดูตรงรูปเฟืองกันก่อนนะครับ และไปที่เปลี่ยนภาษาก่อนนะครับ ภาษาก็มีให้เลือกหลายภาษานะครับ ให้เราเลื่อนลงมาที่คำว่า general นะครับ แล้วก็ไปที่ language นะครับ หรือว่า unit นะฮะ ก็มาเลือกตรงนี้ครับ มีให้เลือกหลายภาษาเลยไหมฮะ เราก็เลือกภาษาที่เราเข้าใจที่สุดแล้วกันนะครับ ภาษาไทยนั่นเองนะครับ ปุ๊บ เมนูก็จะเปลี่ยนเป็นภาษาไทยแล้วนะครับ ก็ต้องบอกเลยครับว่า แหมพอเปลี่ยนแล้วเนี่ยนะฮะ เข้าใจอะไรอย่างขึ้น มากเลยนะครับ อ่ะ แล้วเรากลับไปที่หน้านี้ก่อนแล้วกันนะครับ หน้านี้นะฮะ รูปของเฟืองนั่นเองนะครับ อันดับแรกก็คืออันนี้ก็คือชื่อของ วิทยุนะครับ หรือว่าหน้าจอนี้ชื่อว่า Car Multimedia นะครับ อาจจะซ้ำกับหลายๆชื่อนะครับของรถเราถ้าเรามีรถโตโยต้าอื่นที่มีฟังก์ชันบลูทูธนะอาจจะซ้ำกัน สามารถไปเปลี่ยนชื่อได้นะครับ มาอันแรกก่อนดีกว่า ข้อมูลส่วนตัวตรงนี้ก็ นี่ครับเข้ามาปุ๊บสามารถรีเซ็ตได้นะซึ่งตรงนี้เนี่ย ปาก็ไม่แนะนำให้ไปยุ่งกับมันนะครับ ตั้งค่าบลูทูธตัวนี้ก็การจับคู่บลูทูธนะครับ ทั่วไปนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเรื่องของการลดแอนิเมชันการตั้งเสียงเตือนหน้าจอแบบติดๆแบบเมื่อกี้นะฮะความไวของจอนะครับ วันที่เวลาก็สามารถที่จะตั้งได้นะครับ 24 ชั่วโมงเดี๋ยวไม่ได้ AM PM ก็ได้นะครับผม แป้นพิมพ์จดจำแป้นพิมพ์นะครับลบประวัติ อันนี้ก็จะเป็นแป้นพิมพ์ที่เราเคยพิมพ์ไป หน่วยภาษาคือเมื่อกี้นั่นเองนะครับ อันนี้ทั่วไปเนาะถัดไป Wi-Fi ตัวนี้มี Wi-Fi ในตัวด้วยนะครับ แต่ความเร็วค่อนข้างช้านะครับผม เนี่ยจะไม่ค่อยได้ใช้นะฮะ การแสดงนะครับ หน้าจอนี้เขาเรียกว่า Display นั่นเองนะครับ ปรับความสว่างได้นะครับของหน้าจอ นะครับ ปรับความชัดนะคมชัดได้นะครับ แต่เราก็เปิด auto ไว้เนอะมันก็จะปรับให้อัตโนมัติเองนะครับ กล้อง ก็สามารถที่จะปรับได้เหมือนกันครับ กล้องหมายถึงกล้องมองหลังนะครับ หรือกล้องมองรอบคันนะครับ ก็สามารถปรับโทนได้เหมือนกันนะ ความสว่างความชัดนะครับ โอเค ตอนนี้นี่คือการแสดงเนาะ เสียงและสื่อนะ เสียงก็คือนี่ครับ ปรับระดับเสียงนะครับ สามารถปรับระดับเสียงได้นะครับ ระดับ เสียงของระบบนะฮะ ระดับเสียงนะคือความดังนั่นเองนะครับ การนำทางระหว่างการโทรโอเคนะครับ คือถ้าเรามีการคุยโทรศัพท์ด้วย ก็ ยังมีการนำทางอยู่นะครับ ปรับระดับเสียงอัจฉริยะนะครับ ปรับระดับเสียงการนำทาง เพิ่มขึ้นอัตโนมัติเมื่อขับขี่บนทางหลวงโอเค นี่ก็ดีมากเลยนะฮะ เปิดไว้ทั้งหมดเลยครับ อันนี้ก็แนะนำให้ตั้งให้เป็นการตั้งค่าแบบโรงงานไว้แล้วกันนะฮะ สื่อนะครับ AM FM นะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นค่าโรงงานก็แนะนำให้เปิดไว้ให้หมดเลยนะฮะ การนำทางนะครับ การแสดงแผนที่ต่างๆ มุมสามมิติต่างๆนะฮะ นี่ก็เป็นพวกนี้นั่นเองนะครับ ก็สามารถที่จะ มาปรับตั้งค่าตรงนี้ได้นะ นี่ของตัวฟังก์ชัน Navigator นั่นเองนะครับ นี่ฮะ ปรับได้นะครับ เล็กกลางใหญ่ปรับได้หมดเลยนะครับ เส้นทางนะครับ โอเค นี่ก็เปิดไปให้หมดเลยนะฮะ คำแนะนำต่างๆนะครับ แผนที่ทางแยก ซูมอัตโนมัติจำกัดความเร็วตรงนี้ก็อาจจะบางอย่างจะปิดไว้นะครับต้องจับความเร็วนะครับ เปิดและได้ยินก็คือ สามารถที่จะตั้งนะครับ ค่าในของตัว ฟังก์ชัน กล้องจับความเร็วนี้ได้นะตรงนี้ก็อาจจะมองว่าอาจจะไม่ค่อยแม่นยำเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า ต้องมีการอัปเดตตลอดเวลานะครับ บางทีบางแอปในโทรศัพท์เราที่เป็นแอปพลิเคชัน ดูกล้องจับความเร็วพวกนี้บางทีก็ยังไม่แม่นเลยนะครับ แต่ตัวนี้ก็มีมาให้ด้วยนะฮะก็สามารถที่จะตั้งเปิดได้นะครับ แนะนำพร้อมชื่อถนนโอเคนี้เปิดไว้นะครับ โอเค การอัปเดตแผนที่ตรงนี้แหละนะครับที่ปักจะบอกว่าต้องมาอัปเดตนะครับ กับทางตัวแทนจำหน่ายทุกประมาณ 2 ปีนะครับผมก็จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับ ตรงนี้ อื่นๆตัวนี้ก็ โอเค มาดูรายการโปรดหรือว่าเส้นทางหรือว่าลบจุดหมายล่าสุดได้นะครับ โอเคตัวนี้ก็อาจจะไม่ได้ยุ่งอะไรกับมันนะฮะเรื่องของการนำทางนะครับ ค้นหาด้วยเสียงตัวนี้ก็จะมีฟังก์ชันเรื่องของการพูดนะครับ ผ่านไมค์ตัวนี้นะฮะปกติให้ตัวนี้นะครับ เป็นระบบสั่งการด้วยเสียงนะครับ ก็คือสร้าง สั่งให้มันเพิ่มเสียงลดเสียงได้นะครับ สั่งให้มันเปิดวิทยุอะไรอย่างนี้ได้นะครับผม ตัวนี้ก็ สามารถที่จะใช้ได้นะครับ โดยไมค์ของเรานะจะอยู่ด้านบน นะครับ ซึ่งเสียงก็ค่อนข้างชัดนะครับตอนนี้ที่ปักลองนะครับผม ปรับแต่งรถยนต์นะฮะอย่างนี้ปักบอกครับนี่ไฟนะครับ อัตรา อัตโนมัติในความไวนะครับ หรือว่า ปิด จับเวลาอัตโนมัตินะครับ นี่ก็สามารถที่จะตั้งความไวไฟในรถได้นะฮะการส่องสว่างนะครับ แสงสว่างนี้ก็สามารถที่จะตั้งได้ นะครับ ทั้งตัว Ambient Light แล้วก็ไฟในรถนะครับ ควบคุมประตูนะครับนี่ครับตามความเร็วนะครับ หรือว่าเปลี่ยนเข้าเกียร์ P นะฮะก็คืออันนี้คือการปลดล็อกประตูนั่นเองนะครับ เนี่ยการล็อกประตูอัตโนมัติเห็นไหมฮะการปลดล็อกประตูนะครับถ้าใส่เกียร์ P นะถ้าเปิดปุ๊บใส่เกียร์ P ก็จะปลดล็อกให้เลยนะครับ หรือว่าเปิดประตูฝั่งคนขับก็จะปลดล็อกประตูบานอื่นให้นะครับ กุญแจดิจิตอลนะครับไร้สายตัวนี้ก็คือกุญแจ smart key นั่นเองนะฮะ ก็สามารถที่จะกด2ครั้งเพื่อปลดล็อกก็ได้นะครับ แต่ปกติเรากดทีเดียวเนาะ ปลดล็อกประตูทุกบานนะเนี่ยสามารถเลือกได้ทุกบานหรือบานฝั่งคนขับคนเดียวก็ได้เหมือนกันนะครับ เข้าและสตาร์ทเมื่อเข้าและสตาร์ทรถนะครับ ที่เป็นฟังก์ชันเดียวกันนะฮะ การตั้งค่ากุญแจ ไฟติด ตอบรับนะครับ เสียงตอบรับนะครับ ก็สามารถที่จะเพิ่ม volume ลด volume ได้นะฮะ อันนี้ควบคุมประตูเนาะภูมิอากาศตอนนี้ก็แนะนำให้เปิดไว้นะครับ Utility เนี่ยก็แนะนำให้เปิดตั้งค่าไว้แบบนี้นะครับผม โอเคเมื่อกี้ปรับแต่งรถยนต์ไปแล้วนะครับ ข้อมูลและความปลอดภัยนะครับนี่ครับชื่อตัวนี้สามารถที่จะเปลี่ยนได้ อย่างที่บอกครับว่า เปลี่ยนถ้ามันซ้ำกับชื่อรถที่บ้านก็สามารถที่จะ มาเปลี่ยนชื่อตรงนี้ได้นะครับนะอยู่ที่ข้อมูลและความปลอดภัย นะครับ อัปเดตสำหรับตัวนี้ก็ไม่ต้องมายุ่งกับมันนะครับผม โอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นฟังก์ชันในส่วนของตัว เฟืองตัวนี้นะครับเดี๋ยวปักจะพาไปเชื่อมต่อบลูทูธนะครับว่าพอเชื่อมต่อแล้วเนี่ยนะครับ ฟังก์ชันอื่นๆอย่างเช่นเล่นเพลงผ่านบลูทูธนะครับ Apple CarPlay Android Auto หรือว่ารับสายโทรศัพท์นะครับ เนี่ยจะทำงานขึ้นมานะครับ และมีฟังก์ชันอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ นี่อย่างรูปรถยนต์เนี่ยนะครับก็เนี่ยก็จะมีเรื่องของในการเปิดตั้งค่าแอร์นะครับ นี่แอร์ก็จะสามารถที่จะตั้งค่าได้อย่างเช่นตัวนี้นะก็เป็น AC นะครับในระบบ ปรับแอร์แยกซ้ายขวานะครับ หรือว่าตัวนี้เป็นตัวไม่ให้อากาศภายนอกเข้ามานะครับผมก็สามารถที่จะเขาเรียกว่าตั้งค่าเปิดปิดตรงนี้ได้นะครับ ตัวเลือกตรงนี้นะฮะก็ Eco นะครับ หรือว่าระบบประหยัดแอร์นั่นเองนะสามารถตั้งเปิดปิดตรงนี้ได้นะครับผม อ่ะโอเคนะครับ อันนี้เป็นเรื่องของ ภูมิอากาศนะครับ นะฮะ อ๋อเมื่อกี้ด้าน โอเคด้านหน้านะครับ ตัวนี้ก็เปิดปิดได้ นี่ไหมฮะ ถ้าเราปิดมันก็ จริงๆกดตัวนี้ก็ได้นะครับ <laughs> เปิดแอร์นี่เลขแอร์นี่ก็ดูนี้ก็ได้นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็มีฟังก์ชันสั่งการด้วยเสียงด้วยเห็นไหมฮะ สามารถสั่งเปิดแอร์ปิดแอร์ได้สั่งลดแอร์ได้เป็นคำสั่งเสียงนะครับ ข้อมูลเดินทางตัวนี้ก็จะเป็นข้อมูลการเดินทางการขับรถของเรานะฮะ ปัจจุบันหรือประวัติในอดีตนะครับ สามารถมาดูได้ตรงนี้ การไหลของพลังงานก็คือ เขาเรียกว่าแอนิเมชัน ของการทำงานของระบบไฮบริดนะครับ หรือว่าเครื่องยนต์นะครับ ขณะที่เราขับขี่นะครับ ก็ มีภาพที่ค่อนข้างสวยนะฮะ แล้วก็ ออกแบบมาได้สวยมากๆเลยนะครับ สวยกว่าตัวก่อนหน้านี้เยอะมากเลยนะครับ ตัวแอนิเมชันตัวนี้นะครับ การไหลผ่านของ พลังนะครับ การปรับแต่งก็คือตัวที่ปักให้ดูเมื่อกี้นะครับ คือเรื่องไฟนะครับในรถนะครับ ความสว่างในสีของตัวพวก Ambient Light อะไรพวกนี้นะครับ ควบคุมประตูนะครับ ปลดล็อกประตู ล็อกประตูอัตโนมัตินะครับ ภูมิอากาศก็คือเรื่องของแอร์นั่นเองนะฮะ วิธีที่นี่ก็เปิดไว้นะครับ ไม่ต้องยอมมันนะครับ อันนี้ปักก็ไม่ได้ไป ปรับเปลี่ยนอะไรมากมายนะครับ แต่จะเป็นหลักๆที่เราได้ใช้เลยเป็นเรื่องของนี่ครับ เรื่องของควบคุมประตูนี่แหละนะครับ ที่จะได้มีการตั้งค่าตรงนี้เนี่ยค่อนข้างบ่อย นะฮะ โอเคนะครับ เดี๋ยวจะมาเชื่อมต่อบลูทูธกันนะครับ วิธีก็คือนะครับเข้าไปที่ นี่ครับฟันเฟืองแล้วก็ไปที่ฟังก์ชันบลูทูธตัวนี้นะฮะ และนะครับหยิบมือถือเราขึ้นมานะฮะ เดี๋ยวจะเตรียมมือถือไว้นะครับ ก็เป็น iPhone นะครับ ก็จะเป็น iOS นะครับ ซึ่งตัวนี้สามารถเชื่อมต่อได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android เลยนะฮะ โอเค พอทีนี้เราเปิดบลูทูธขึ้นมาครับปุ๊บ ตัวนี้ชื่อคำมัลติมีเดียนะกดเลยครับ ก็จะมีการเชื่อมต่อเลยนะฮะ รอสักครู่หนึ่งนะครับ มีการจับคู่แล้วนะครับ กดตกลงเลยนะครับ อนุญาตนะซึ่งพอซิงค์แล้วปุ๊บเนี่ยนะครับ ข้อมูลเรื่องของเบอร์โทรศัพท์นะครับ การรับสายโทรศัพท์ก็จะใช้งานได้แหละนะฮะ นี่ครับ เปิดการใช้งาน Apple CarPlay ไหมก็ เปิดเลยครับนะครับ ตัวนี้ก็จะมีการถามด้วยนะฮะที่มือถือเราว่าใช้ CarPlay หรือเปล่านะครับ ก็ต้องมาตรวจสอบนะครับว่ามือถือเราเนี่ยมีฟังก์ชัน CarPlay ไหมด้วยนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็เป็นiPhone 10 นะครับ โอเคนะฮะ นี่ครับ ฟังก์ชัน Apple CarPlay ก็จะเด้งขึ้นแบบนี้เลยนะครับ แล้วตัว Navigator เมื่อกี้ก็จะตัดการใช้งานไป จะมาใช้ในส่วนของตัวพวก Google Map หรือว่า Map ในโทรศัพท์แทนนะครับ ซึ่งถ้าเรานะครับไป search นะครับข้อมูลแผนที่นะฮะ จาก แอปนะครับ ตัวนี้สมมุติว่าไปเมกะบางนานะครับปึ๊บ แล้วกดตกลงนะครับ เดินทางปุ๊บเนี่ย ตัวนี้ครับ เห็นไหม Google Map ก็จะ ขึ้นนะครับ แผนที่ในการเดินทางมาให้เราเลยนะฮะแล้วก็สามารถเลือกนะครับ ว่าจะไปเส้นทางไหนก็ได้ และถ้ากดเริ่มนะครับปุ๊บ นะฮะก็จะเริ่มการนำทางแล้ว
มุ่งหน้าทางตะวันตกเฉียง มุ่งหน้าทางตะวันออกเฉียงเหนือ ไปยังถนนหมายเลข 3268 แล้วเลี้ยว
นี่ครับ ง่ายๆแค่นี้ครับ ก็กดยกเลิกหรือว่ากดเสร็จสิ้นก็ได้นะครับ นอกจากนี้นะครับจะมีฟังก์ชันเรื่องของเพลงนะครับ ก็ ตัวแอปพลิเคชันตัวนี้นะก็จะมีรองรับพวก JOOX Spotify นะฮะ YouTube Music นะครับ หรือว่าจะเป็นของ iTunes นะครับของiPhone เองก็ได้ หรือว่าจะเป็น Android ก็ได้เหมือนกันนะครับ ซึ่งตัวนี้มันจะมีอันนี้เป็นเรื่องของNavigator ส่วนตัวนี้เนี่ยเป็นเรื่องของเพลงนะครับ และตัวนี้นะครับจะเป็นเรื่องของตัวแถบฟังก์ชันต่างๆนะครับ ที่เปิดใช้อยู่นะ อย่างตัวต้องการที่จะขยายแผนที่นะครับของ Navigator เนี่ยนะครับ ที่เป็น Google Map เนี่ยให้ใหญ่ขึ้นแล้วแค่แตะไปแค่นี้ครับ ก็จะมีแผนที่ที่ใหญ่ขึ้นแล้วนะครับ อ่ะทีนี้ต้องการย่อเล็กลงมากดตัวนี้นะฮะถัดไปนะครับต้องการดู แอปพลิเคชันอื่นๆนะครับ ในจอก็นี่ครับ สามารถที่จะ กดเปิดการใช้งานได้นะครับผม นี่นะฮะ อย่าง YouTube Music เนี่ยถ้ากดเข้าไปปุ๊บนะครับ ก็จะมีเพลงที่เรา เล่นขึ้นมานะครับเนี่ยก็จะมีเล่นล่าสุดในคลังของเรานะครับ ที่เราดาวน์โหลดไว้นะครับ พอกดปุ๊บเนี่ยก็จะมีเพลงดังขึ้นมาเลยนะครับผม โอเคผมอาจจะไม่ได้ลองตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะติดเรื่องลิขสิทธิ์นะครับ โอเคนะฮะรับโทรศัพท์นะครับนี่ครับก็สามารถที่จะรับและโทรได้แล้วด้วยนะฮะนี่ก็จะสามารถที่จะดูเบอร์นะครับ กดเบอร์ในการโทรออกได้เลยนะครับ เพิ่มเติมนิดนึงนะครับในส่วนของตัวการตั้งค่าบลูทูธนะครับ ซึ่งถ้าเรานะครับเข้าไปที่ฟังก์ชันบลูทูธแล้วเนี่ยจะมีชื่ออุปกรณ์นะครับ ที่เราเชื่อมต่อไว้อยู่นะฮะนี่ก็สามารถกดเพิ่มอุปกรณ์เครื่องอื่นได้เลยนะครับ ก็สามารถเชื่อมได้ประมาณ 5 เครื่องนะครับ นี่ฮะตัวนี้ก็1/5แล้วนะครับ กดปุ๊บนะครับ ก็สามารถที่จะเชื่อมต่อได้เลยนะฮะโดยการเปิดมือถือของเราอีกเครื่องนึงนะครับ แล้วก็ค้นหาชื่อคาร์มัลติมีเดียหรือว่านี่ครับชื่อของตัว เครื่องเสียงเนี่ยได้เลยนะครับ ถัดไปนะฮะพอเรากดที่ตัวบลูทูธนะครับ เครื่องที่เราเชื่อมไว้เนี่ย ก็สามารถที่ครับเนี่ยเลือกเปิดหรือปิดการใช้งานโทรศัพท์ การใช้งานสื่อสำหรับ Apple CarPlay นี้ก็สามารถที่จะ กดเปิดหรือปิดได้นะครับนี่ฮะ นี่มันก็จะถามเรานะครับ กดลืมนะครับ ก็คือเนี่ยจะยกเลิกการ ใช้งานนะครับปุ๊บ หายไปแล้วนะคือเหมือนกับลบรายชื่อของเครื่องที่เราเชื่อมต่อไว้เนี่ยไปนะครับ นี่ครับเรื่อง เพลงนะครับ ตัวนี้ก็จะมี FM AM ขอโทษนะครับ ตัวนี้ก็จะมีเรื่องของ FM AM นะครับผม FM AM เนี่ยนะครับก็มี หลาย Channel ให้เราเลือกเลยนะครับ อย่างตัวนี้อยู่ที่ FM อยู่นะฮะ เข้ามาที่การตั้งค่าปุ๊บเนี่ยนะครับ ก็จะมี ให้เลือกนะครับหลาย Channel เลยนะครับ ขออนุญาตลดเสียงก่อนนะ นี่ครับก็มีทั้งหมด 12 Channel เล็กนะครับ ตรงนี้นะครับ 12 Channel เล็กนะครับ ก็สามารถที่จะ search นะครับค้นหาได้นี่กดค้นหาปุ๊บนะครับ ก็จะ หานะฮะส่วนของตัว คลื่นเสร็จแล้วเนี่ยสามารถที่จะไปจดจำได้ในการกดค้างแบบนี้นะครับอย่างตอนนี้ 107.5 ใช่ไหมครับนี่ก็มาบันทึกแล้วนะครับ แล้วกดสแกนก็ได้ครับนี่ก็จะสแกนให้ นะครับปุ๊บ กดไปอีกครับ กดค้นหาเพิ่มเติมได้ ซึ่งตัวนี้เนี่ยครับก็สามารถที่จะ ใช้การค้นหานะฮะเดี๋ยวบักให้ดูอย่างนี้นะครับนี่กดแหล่งที่มาก็จะเป็นอย่างนี้ครับ เปลี่ยน USB ก็ได้นะฮะแต่ USB ตัวนี้จะเป็นแบบType C แล้วด้านล่างนะครับแบบนี้นะต้องเป็น Type C แล้ว นะครับ ฟังจาก iPhone หรือว่า Apple CarPlay ก็ได้นะหรือฟัง FM AM ก็ได้นะครับ โอเคนะฮะตัวนี้ก็ ครับ รายชื่อเนี่ยฮะถ้าเรากด back ตัวนี้มาจะมีรายชื่อสถานีให้ นะครับ ซึ่งโตต้าก็จะมีการ ตั้งค่าไว้ให้เราเบื้องต้นแล้วนะครับ นี่ก็สามารถที่จะป้อน นะครับปรับแต่งโดยตรงก็คือ ป้อนหมายเลขสถานีได้นะครับ นี่นะฮะ ก็ใช้งานค่อนข้างที่จะ ปักมองว่า ง่ายนะแล้วก็นี่ครับมีการตั้งค่าสามารถตั้งค่าเสียงได้ด้วยนะครับว่าจะให้เสียงแหลมเสียงกลางเสียงทุ้มนะครับ แล้วก็เนี่ยสามารถเพิ่มลดได้แล้วก็สามารถที่จะเลือกตำแหน่งการออกของลำโพงนะครับให้ไปดังจุดไหนเป็นพิเศษได้ด้วยนะครับนี่ฮะ ศูนย์กลางนะครับ นี่ฮะ ก็ค่อนข้างที่จะ ปรับแต่งได้ค่อนข้างเยอะนะครับปรับแต่งได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับผม ส่วนโอเคตัวนี้ตัว Navigator ก็ยังใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ยังใช้งานได้เหมือนเดิมนะไม่ได้หายไปไหนนะครับ แต่แค่ว่าพอเราใช้รถไปสักพักหนึ่งเนี่ยเส้นทางมีการอัปเดตนะครับเราต้อง นำ Navigator ตัวนี้มาอัปเดตที่ศูนย์นะครับในกรณีที่ถ้ารถของท่านเนี่ยไม่ได้มีพวก ฟังก์ชัน Apple CarPlay หรือ Android Auto ที่ใช้ร่วมกับ Google Map หรือว่า Map ในโทรศัพท์ของเรานะครับอาจจะต้องได้ใช้ Navigator นี้เนาะนะฮะแต่ถ้าเราเชื่อมต่อแล้วนี่ครับแค่นั้นเอง เราแค่กดฟังก์ชันนะครับ อย่างตัวนี้ Apple เนี่ยนะครับก็เป็น Apple CarPlay เนาะก็สามารถที่จะใช้ค้นหาข้อมูลหรือว่าฟังเพลงได้เลยนะครับ นี่ จอใหญ่สะใจจริงๆครับ แล้วก็ตัวนี้นะจะใช้พ่วงกับตัว multifunction ที่พวงมาลัยนะฮะตัวนี้ก็เป็นเปลี่ยนเพลงนะครับ เปลี่ยนโหมดนะครับ แล้วก็เพิ่มเสียงลดเสียงตรงนี้นะครับ ขึ้นลงตรงนี้ได้เลยตัวนี้ก็เป็นระบบสั่งการด้วยเสียงนะครับ ก็รีวิวสั้นๆแค่นี้ครับกับการใช้งานหน้าจอ 12.3 นิ้วนะครับ หลายๆฟังก์ชันเนี่ยบอกเลยว่า โหสวยมากแล้วก็มีการปรับเปลี่ยนนะครับ นี่ฮะการไหลของพลังงานเนี่ยบักชอบมาก ถ้าเราได้ขับรถเนี่ยนะครับ จะมีลูกศรชี้ไปชี้มานะครับ สวยมากๆดูเพลินตามากๆเลยนะฮะแต่ก็อย่าละสายตามามองที่จอมากนะครับ ก็ให้ นะครับ มาที่จอดูที่จอตัว MID ตัวนี้ก็สามารถที่จะตั้งค่าการทำงานของระบบไฮบริดได้เหมือนกันนะฮะดูการไหลของพลังงานได้นะซึ่งบักทำรีวิวแยกของตัวหน้าปัดนะครับ ของเจ้าตัวรุ่น HEV Smart นี้แล้วนะครับ ซึ่งรุ่น Premium กับ Premium Luxury เนี่ยหน้าปัดจะไม่เหมือนกัน โอเคนะครับ ก็วันนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับ กับเจ้าตัวหน้าจอ 12.3 นิ้วนะครับ ซึ่งหน้าจอเนี่ยมีให้ตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นเลยครับตั้งแต่รุ่น Smart Premium Premium Luxury นะครับ หน้าจอมีขนาดเท่ากัน ฟังก์ชันก็คล้ายๆกันแบบนี้ครับ เพราะว่าเป็นรถไฮบริดเหมือนกันหมดแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะรีวิวเพิ่มเติมให้อีกนะฮะ ในส่วนรุ่น Premium แล้วก็ Premium Luxury นะครับ แล้วก็หน้าปัด ตัวนี้ด้วยนะฮะที่จะไม่เหมือนกันนะครับ ตัว Smart จะเป็นอีกแบบหนึ่ง Premium Premium Luxury จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ